ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะคะ ได้นำหมายค้นทลายแก๊งปาร์ตี้ รวบ สิบเอ็ด รายค่ะ มีทั้งชายและหญิงและก็สาวประเภทสองนะคะ พบทั้งยาเค ยาอี ซึ่งการจับกุมครั้งนี้นะคะ ก็ขยายผลมาจากคดีของน้องดาวที่ถูกมอมยาจนเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ความคืบหน้าคดีของน้องดาวเด็กสาวอายุ สิบแปด ปีนะคะ ที่เสียชีวิตอย่างปริศนา และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวผู้ต้องหาในคดีไปแล้วกว่า สาม ราย ดำเนินคดีการสืบสวนหาข่าวและขยายผลถึงถึงเครือข่ายนะคะ ที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ได้ข้อมูลว่ากลุ่มบุคคลในเครือข่ายที่พัวพันในคดีของน้องดาวเนี่ย ส่วนใหญ่จะพักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีและมักจะมีการมั่วสุมจัดปาร์ตี้เพื่อเสพยาเสพติดในเวลากลางคืนถึงเช้าวันถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ล่าสุดพลตำรวจตรีวรนันท์สุขเจริญ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกว่า ยี่สิบ นายค่ะ แบ่งกำลังออกเป็น สาม ชุด โดยชุดแรกนะคะ เข้าตรวจค้นที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่ แปด จังหวัดกาญจนบุรีของนายนพพล อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ จากการตรวจค้นไม่พบสารเสพติดให้โทษและสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ ต่อมาจากการตรวจค้นสอบภายในบ้านพักอีกหลังค่ะ พบกับกลุ่มวัยรุ่นเป็นหญิงจำนวน หก คน เป็นชาย สี่ คน ซึ่งชาย สาม ใน สี่ นี้นะคะ เป็นสาวประเภทสอง กำลังมั่วสุมเสพยาเสพติดให้โทษในห้องพักที่ต่อเติมไว้เป็นพิเศษค่ะ จากการตรวจค้นพบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สองหรือเคตามีนนั่นเองนะคะ จำนวน เจ็ด ถุง น้ำหนักรวมทั้งสิ้นประมาณ สี่จุดสี่ กรัมค่ะ จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมทั้ง สาม จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สิบเอ็ด รายนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับนางสาววาสนาหรือมิวที่ถูกจับกุมพร้อมยาอีและยาเค รวมทั้งเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนะคะเนี่ยนะคะก็เป็นภาพขณะจับกุม ซึ่งก็เหมือนเป็นปาร์ตี้ชุดนอนเลยนะคะของกลุ่มวัยรุ่นเนี้ยและก็นางสาวมิวเนี่ยก็เป็นเจ้าของบ้านที่เข้าตรวจค้นนะคะ เป็นบ้านพักภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะ ตั้งอยู่ในท้องที่หมู่ที่สิบ ตำบลปากแพรก ซึ่งน้องดาวที่เสียชีวิตเนี่ยก็เคยมานอนพักที่นี่อยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะคะก็เป็นการขยายผลจับกุมในคดีของน้องดาวนั่นเองค่ะ
ครับ